สนับสนุนโดย YLG Group โทร ศูนย์ สอง สอง แปด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า และ ศูนย์ สอง หก เจ็ด เจ็ด ห้า ห้า สอง ศูนย์
กันอีกครั้งหนึ่งกับคุณฐิภาค่ะ คุณฐิภาสวัสดีค่ะ
ค่ะคุณทีน่าสวัสดีค่ะ
ค่ะ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ เหรียญไม่ผ่านนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ แล้วก็ในสัปดาห์นี้ยังแนะนำนักลงทุนให้ระมัดระวังนะคะ เพราะว่าที่แนวต้านที่บริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ เนี่ยก็ยังมีแรงเทขายอย่างต่อเนื่องโดยที่
ค่ะ
ในสัปดาห์นี้เองนะคะ รับแรกเนี่ยจะอยู่ใกล้ๆ ก็คืออยู่ใกล้ตรงนี้แล้วนะคะ ก็คืออยู่ที่แนว หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้า
ค่ะ
ซึ่งถ้าหลุด หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้า รับใหญ่ต่อไปจะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ
อืม
ค่ะ แต่ในระหว่างนั้นก็จะมี หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ หนึ่งพันสี่ร้อย แล้วก็หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า นะคะ แต่ว่ารับใหญ่จะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ยังแนะนำนักลงทุนให้ระมัดระวังค่ะ เพราะว่าโดยรวมเนี่ยเราเชื่อว่าน่าจะยังมีแรงกดดันทำให้ตัวราคาทองคำย่อได้ต่อ แต่อีกตัวหนึ่งที่ต้องดูไม่แพ้กันก็คือในเรื่องของค่าเงินบาทนะคะ ซึ่งก็น่าเป็นห่วงพอๆกันกับตัวการเคลื่อนไหวของราคาทองคำเลย
ค่ะ
เพราะว่าเงินบาทเองนี่ก็อ่อนค่ามาจนถึงประมาณ ยี่สิบเก้าบาทเจ็ดสิบสตางค์ได้แล้วนะคะ ก็คือถือว่าเป็นการอ่อนค่าขึ้นมาเร็วก็ต่อเนื่องด้วยค่ะ
อืมค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วการลงทุนในทองคำช่วงนี้เนี่ยเราจะพอ confirm ได้หรือยังคะว่าเข้าสู่ภาวะขาลงอย่างเต็มตัวแล้ว
ค่ะจริงๆแล้วตัวทองคำเองโดยรวมเนี่ยเราถือว่าเข้าสู่ภาวะขาลงตั้งแต่ตอนที่หลุดแนว หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ ลงมาแล้วนะ
ค่ะ
คุณทีน่าก็คือหลังจากนี้ไปเรามองในการย่อตัวหรือว่าปรับตัวลดลงของราคาทองคำยังมีอยู่นะคะแต่ว่าจะสังเกตได้จากการที่พยายามขึ้นไปทดสอบที่แนวประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย แต่ก็ยังไม่ถึงถือว่าไม่สามารถผ่านได้นะคะ คือเราก็เลยมองเป็นแรง rebound ออกมานะคะ ดังนั้นเองก็ในช่วงนี้นะคะ ก็ยังมองว่ายังเป็นลักษณะของการย่อตัวโดยที่กรอบจะอยู่ระหว่างประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญ ถึง หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญนะคะ แต่ว่า
ค่ะ
ถ้าเบรกด้านใดด้านหนึ่งสมมติถ้าเบรก หนึ่งพันสี่ร้อย รับต่อไปก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ แต่ว่าถ้าเบรก
อืม
หนึ่งพันห้าร้อย แล้วสามารถขึ้นไปยืนเหนือ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ ได้ถึงจะมองว่ากลับเป็นขาขึ้นอีกครั้งหนึ่งแต่ถ้ายังไม่สามารถกลับไปยืนบริเวณนั้นได้
อืม
โดยรวมเรายังมองว่าเป็นขาลงค่ะ
โอเคค่ะ จะมีปัจจัยอะไรที่อาจจะทำให้เกิดการเทขายล็อตใหญ่ๆเหมือนช่วงสักสามสัปดาห์ที่ผ่านมาไหมคะ มีอะไรที่นักลงทุนจะต้องจับตามองเป็นพิเศษไหมคะสำหรับช่วงสัปดาห์นี้
ค่ะ คือโดยรวมนะคะ ก็ยังยังยัง แนะนำให้นักลงทุนติดตามข่าวอยู่นะคะ แต่ว่าตัวเลขก็จะเป็นตัวเลขทั่วไปค่ะ ไม่ว่าจะเป็นจากตัวเลขตลาดแรงงานเองนะคะ หรือว่าตัวเลขของทางเฟดเอง แต่ว่าแต่โดยรวมเนี่ยค่ะ เราก็ยังแนะนำนักลงทุนให้ให้ตามอย่าง สองสามสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ราคาทองคำปรับตัวลดลงเนี่ย เรามองว่าเป็นการหลุดแนวรับทางเทคนิคด้วยนะคะ ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ ซึ่งรอบนี้เองนะคะ เรามองว่าแนวต่อไปที่ห้ามหลุดเลยคืออยู่ที่แนว หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เหรียญค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้สำหรับกลยุทธ์การลงทุนในทองคำดูเหมือนกับว่าจะให้น้ำหนักในข้าง short ถ้าใครที่ short อยู่แล้วตอนนี้มีกำไรแล้ว let profit run เลยหรือเปล่าคะ
ค่ะ แต่ว่าการที่จะกำไรฝั่ง short เองตอนนี้ก็ค่อนข้างลำบากพอสมควรนะคะ เพราะว่ายังมีปัญเอ่อยังมีปัจจัยในเรื่องของค่าเงินบาทเองด้วยนะคะ
ค่ะ อืม
ที่อ่อนค่าอย่างต่อเนื่องดังนั้นเองเนี่ยถึงแม้ว่านักลงทุนหลายท่านที่ short ไว้ตั้งแต่ spot ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ แต่ถ้ามาโดนในเรื่องของค่าเงินบาท ก็อาจจะได้กำไรไม่มากอย่างที่คาดไว้นะคะ ก็ยังแนะนำแบบระวังคือการจะเข้ามาลงทุนในช่วงนี้คือไม่แนะนำเป็นลักษณะของการถึงแม้จะเปิด short ก็ยังไม่แนะนำให้เป็นลักษณะของ short ของการถือยาว เพราะว่ายังมีปัจจัยของค่าเงินบาทในการกดดันอยู่ค่ะ
อืมค่ะเพราะฉะนั้นแนะนำลงทุนตามกรอบแบบระยะสั้นก่อนใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ลงมาที่ระดับถ้า test หนึ่งพันสี่ร้อย จุดสามารถเปิด position ได้
ค่ะ จริงๆแถวๆประมาณเนี่ยค่ะ เรามองว่าการ rebound เนี่ยนะคะ ก็คือรอบนี้เนี่ยสัปดาห์นี้อาจจะมีการที่มาทดสอบใกล้ๆบริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นะคะ เราจะดูว่าผ่านหรือไม่ ถ้าไม่ผ่านเนี่ยก็ยังมีโอกาสในการย่อตัวลงมาอีกครั้งหนึ่ง ก็โดยที่แนวรับนะคะ ก็อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้า แล้วก็ หนึ่งพันสี่ร้อย ค่ะ
โอเคค่ะถามถึง เซ็ต ห้าสิบ กันบ้างค่ะเมื่อเช้านี้มีแรงเทขายออกมาพอสมควรเลยทาง วาย แอล จี ประเมินว่ายังไงบ้างคะ
ค่ะสำหรับตัวเซตเองนะคะ คืออย่างตัว C Series M เนี่ยเรามองว่าแนวรับนะคะ ก็จะอยู่ที่แนว หนึ่งพันหกสิบห้า จุด ส่วนแนวต้านนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบห้า จุดค่ะ ก็ยังแนะนำให้ลงทุนตามกรอบโอกาสขึ้นในการทดสอบใกล้ๆบริเวณ หนึ่งพันแปดสิบห้า น่าจะยังมีนะคะ แต่ว่าให้ระวังแรงเทขายค่ะ
ได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะคุณฐิภาคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนั่นก็คือมุมมองนะคะของเรื่องของการลงทุนในทองคำนะคะซึ่งยังประเมินนะคะว่าการปรับตัวลดลงหลุดแนวต้านและแนวรับสำคัญนะคะในช่วง สามถึงสี่ วันที่ผ่านมานั้นน่าจะพอ confirm ได้ค่ะว่าราคาทองคำนั้นยังอยู่ในช่วงขาลงนะคะแต่ว่าคุณฐิภาก็ยังไม่แนะนำในกลยุทธ์การถือ short ในลักษณะถือยาวนะคะเพราะว่าบ้านเราเองก็มีปัจจัยภายในอย่างเรื่องของค่าเงินบาทซึ่งมาเป็นประเด็นกดดันด้วยนะคะถึงแม้ว่า short อาจจะได้กำไรกับช่วงราคาขาลงนะคะแต่ว่าพอคิดคำนวณเรื่องของเงินบาทเข้ามาอาจจะกำไรไม่มากนักเพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยให้ลงทุนตามกรอบระยะสั้นไปก่อนนะคะซึ่งมองแนวรับของทองคำไว้ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้า เหรียญต่อทรอยออนซ์นั่นเป็นรับแรกรับที่สองอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญต่อทรอยออนซ์นั่นเองค่ะส่วน เซ็ต ห้าสิบ นะคะมองแนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันหกสิบห้า จุดและแนวต้าน หนึ่งพันแปดสิบห้า จุดค่ะราคาทองคำในบ้านเราตอนนี้นะคะปรับลดลงมาแล้วสี่ครั้งนะคะรวมแล้วราคาทองนั้นปรับลงมาสองร้อยบาทค่ะทองรูปพรรณซื้อคืนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบเก้า แล้วก็ขายอยู่ที่ สองหมื่นหกร้อยห้าสิบ ส่วนทองคำแท่งขายอยู่ที่ สองหมื่นสองร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำนั่นเองนะคะนั่นก็เป็นเรื่องของกลยุทธ์ทองคำที่เราจะต้องจับตากันอย่างใกล้ชิดค่ะแต่สำหรับการลงทุนในหุ้นเองนะคะช่วงเช้าที่ผ่านมามีแรงเทขายออกมาพอสมควรสัญญาณเทคนิคอะไรจะมาเตือน